สวัสดีจ้าเพื่อนๆวันนี้จิมพาเพื่อนๆมาถอนหอมกันนะคะ หอมแดงนะคะเพื่อนๆ ถอนเมื่อวานนะคะ ตอนค่ำนะคะ ตอนช่วงบ่ายนะ ฝนก็ตกรินๆนะคะเพื่อนๆถอน ยังไม่เสร็จฝนตกมาหาหนึ่งนะจิมก็หยุดถอนไปก่อนนะ พอฝนหยุดตกแดดออกจิมก็ไปถอนอีกนะคะเพื่อนๆอันนี้เป็นหอมแดง ที่จิมปลูกไว้ทำพันธุ์นะคะ ไว้แนวนะเพื่อนๆก็เห็นอยู่เนาะ จิมก็ไปปลูกก็หาบรถ ไม่กี่ครั้งนะคะ ฝนก็ตกมาเนาะหาบรถ น้ำในสระนะคะเพื่อนๆนี่เอาเคียวงัดเอานะคะ เพราะว่าดินมันออกจะเหนียวเหนียวนะคะ ออกเหนียวเหนียวแน่นๆ เพราะว่าฝนมันตกเกือบทุกวันนะเพื่อนๆเนี่ย มันก็เลยถอนออกจะแน่นๆหน่อยจิมก็เลยเอาเคียวงัดนะคะ เพราะว่า ถ้าไม่ช่วยนะ ถ้าไม่ช่วยงัดช่วยถอนนะคะ มันจะขาด มันจะไม่ได้ใบมานะเพื่อนๆมันก็จะไม่มีที่มัดมันก็จะดูไม่สวยนะคะเพื่อนๆนี่ ปีนี้ก็พอได้อยู่นะคะ ไม่มีเสียไม่มีเน่านะ กอใหญ่ ๆ อยู่เหมือนกันนะคะ เพื่อนๆนี่ได้แนวเยอะอยู่เอาของยายมาปลูกด้วยนะคะปลูกให้ยายด้วยช่วง ตอนที่จะลงปลูกนะมันวุ่นๆนะยายก็เลยไม่ได้ปลูกจิมก็เลยเอามาปลูก ให้ยายนะคะ เพื่อนๆนี่ก็พอได้อยู่นะคะ4 5 6ร่องนะ เฉพาะหอมแดงนะคะได้5ร่องนะคะเพื่อนๆแล้วก็มีหอมโทนแล้วก็มีหอมแบ่งด้วยจิมก็ปลูกไว้ไปงั้นแหละนะคะ ถ้ามีเวลาก็เราก็ได้ปลูกถ้าไม่มีเวลาก็ ปล่อยห้อยทิ้งไว้ฝ่อทิ้งก็มีนะคะ ก็เคยมีเหมือนกัน ปลูกแล้วหมดแนวก็มีเหมือนกัน หมดแนวก็คือเราปลูกแล้วเราไม่ได้เอาไปปลูกต่อมันก็หมดแนวนะแล้วพอนึก ถึงเวลานึกอยากปลูกก็ไปหาซื้อแนวเขาอีกแหละ นะเพื่อนๆนี่จิมก็ไปหาซื้อแนวเขามา ปีที่2นะ2 ปีแล้วแหละอันนี้ ได้แนวของตัวเอง2 ปีแล้วนะคะ ปีแรกก่อนที่จะมาปลูกเนี่ยไปซื้อแนวเข้ามานะเพื่อนๆตอนนี้ก็ได้แนวของตัวเองแล้วก็จะพยายามเก็บแนวไว้ให้ได้ทุกปีนะคะเพื่อนๆไม่รู้เหมือนกันนะว่าจะเก็บได้ทุกปีไหนปีไหนขยันก็ได้ปลูกนะปีไหนมีเวลานะคะหรือว่าขยันก็ได้ปลูกนะคะเพื่อนๆเนี่ยถ้าปีไหนไม่มีเวลาไม่มีโอกาสมันไม่มีโอกาสมันไม่สะดวกก็ไม่ได้ทำนะ มันก็ขาดแนวไปเพราะว่าหอมนี่ต้องปลูกทุกปีถ้าเราไม่ปลูกมันก็ฝ่อนะคะเพื่อนๆ ฝ่อทิ้งไปเลยแล้วก็ต้องหาใหม่นะ หอมแนวแพงเหมือนกันนะกิโล60 บาท80 บาทนู่นนะคะถ้าเราไม่มีแนวนะ แต่ถ้าเรามีแนวแล้วก็ดีนะมันปลูกไม่เยอะแนวนะเพราะว่าหัวมันเล็กยามนี้ ถ้าปลูกหน้าหนาวนะหัวมันถึงจะใหญ่เนาะเพื่อนๆนี่จิมก็ถอนได้2ร่องนะคะก็ค่ำแล้วก็ นี่แหละจะเอาหาบเข้าไปบ้านนะวันหลังก็จะมาถอนใหม่นะคะสำหรับ วันนี้ก็ได้2ร่องนะคะขอบคุณเพื่อนๆที่มาชมคลิปนะคะ